ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเพจ Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ เอนะคะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูม Summit Honda นะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ เอมีรถขนาดใหญ่หรือรถครอบครัวนะคะ มาแนะนำลูกค้านะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ จะเป็น CR-V รุ่น สองจุดสี่ นะคะ ตัว EL ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวท็อปสุดนะคะของเครื่อง สองพันสี่ หรือเบนซินนะคะ เป็นตัว เจ็ด ที่นั่ง คันนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งจะรับเข้ามา ราคาพิเศษที่เราตั้งขายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะคะ คันนี้ไมล์น้อย ไมล์วิ่งเพียง อ่า สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่มองหา CR-V นะคะ เอกก็แนะนำเป็นคันนี้เลย คันนี้นะคะสีจะเป็นสีเขียวนะคะ ก็ถ้าลูกค้ามองหรือว่าดูจากวิดีโอเนี่ยสีจะเหมือนสีดำยังไงนะคะ ลูกค้าเข้ามาดูตัวจริงนะคะ ก็เดี๋ยวเอกจะแนะนำให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเอจะพาลูกค้ามาชมออปชั่นคันนี้กันก่อนค่ะ ว่าคันนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวรถรอบๆคันกันก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ตัว Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็คือออปชั่นเนี่ยครบเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกหน้าให้นะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยทางโชว์รูมนะคะ มีการนำรถเนี่ยมาตรวจเช็คนะคะ ทำความสะอาดให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขัดเคลือบสีเรียบร้อยนะคะ จะมองเห็นว่ารถเนี่ยสวยแล้วก็เงามากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเลนวอชให้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นกล้องมองด้านข้างนะคะ มองมุมอับนะคะ เวลาเราเลี้ยวนะคะ หรือว่ามีรถมาด้านซ้ายภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ อย่างคันนี้นะคะ รุ่นนี้เนี่ยภายในจะเป็นสีดำแล้วก็มีการตกแต่งลายไม้นะคะ หน้าจอสัมผัสก็คือออปชั่นครบเลยภายในสะอาด ส่วนเบาะด้านหลัง เบาะด้านหลังนะคะ ก็แถวที่สองเนี่ยนั่งสบายค่อนข้างกว้างเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้านั่งก็ไม่ร้อนเลยนะคะค่ะ ก็ในส่วนของ CR-V เนี่ยฝาท้ายหรือประตูด้านหลังนะคะ จะเป็นกดไฟฟ้านะคะ แบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะ ส่วนเบาะแถวที่สามเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้งานเราก็สามารถปรับพับแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถขนของได้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเอจะดึงเบาะขึ้นมาให้ลูกค้าดูนะคะ เบาะเจ็ดที่นั่ง แถวที่สามก็นั่งสบายนะคะ มีแอร์ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาท้ายนะคะก็มีปุ่ม กดปิดนะคะไฟฟ้า แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ซี ดับเบิลยู ดี นะคะตรงนี้นะคะแล้วก็น้ำมันเนี่ยก็รองรับ อี แปดห้า เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ เบาะด้านคนขับนะคะหรือด้านหน้าเนี่ยก็เป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะด้านคนขับนะคะสะอาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ พวกออปชันต่างๆนะคะรุ่นนี้ก็คือครบเลยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเนี่ยด้านซ้ายก็เชื่อมต่อบลูทูธนะคะได้ปกติเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มกดดูเลนวอชนะคะหรือดูกล้องด้านข้างค่ะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสมีกล้องหลังให้ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ทางโทรศัพท์ได้ Air Auto แล้วก็จะมีโหมดนะคะเบรกโฮนะคะเบรกไฟฟ้า โหมด Econ ภายในสวยสะอาดตกแต่งลายไม้อันนี้สวยมากๆเลยนะคะในส่วนของรุ่น CR-V ตัวท็อปสุดนะคะเครื่อง สองจุดสี่ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลนะคะการันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะคะ
ค่ะก็เอพาชมตัวรถ CR-V คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะคะการจัดไฟแนนซ์เนี่ยสำหรับคันนี้ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะ มีประวัติผ่อนชำระที่ตรงนะคะตีเป็นลูกค้าเครดิตดีเนี่ยสามารถยื่นกู้ยอดเต็มได้เลยไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะแล้วก็ของเราจะมีเรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลของเราได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้เบอร์ไว้โชว์ไว้ด้านล่างนะคะหรือว่าโทรเข้ามาที่ Call Center หนึ่ง